แห่ทรายเข้าวัดแล้ว
เข้าวัดแล้ว
ไปพูดนิดหน่อยกำลังจะมาบิณฑบาต ครับหลวงพ่อ เพิ่นเฮ็ดหยังตัวนี้มาขนดินเข้าวัด
เอาดินเข้าวัด
ขนดินเข้าวัด
เออ
โอ้เป็นดินก็ซ้ำคือเอาทรายเข้าวัดนั่นล่ะเนาะ
นี่แหละทรายดินทราย
โอ้พู้นน่ะได้ผู้ละคุละถัง โอ้โห หมดแล้วคักเนาะแม่เนาะ โอ้
โบราณ
เออ พู้นน่ะ ได้ผู้ละหอบละโอ้
จ้า
โอ้พระอาจารย์ โอ้ท่านผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
โอ้เพิ่นเอิ้นประเพณีหยังบ้านเฮานี่
ประเพณีเอาดิน
เอาดินไปวัด
ก่อเจดีย์
ก่อไปก่อเจดีย์
ทราย ครับก่อเจดีย์ทราย
ก่อแบบก่อเจดีย์ทรายเนาะโอ้มาเอาในนี้เลย
ครับ ครับตามประเพณีครับส่งสงกรานต์
ประเพณีของเฮาเนาะบ้านเมืองน้อยตำบลเมืองหลวง
ครับผม
อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับแต่ผมขออนุญาตไปถ่ายนิดนี้ก็ โอ้นี่ครับประเพณีเพิ่น น่ะ <laughs> พูดน่ะพูดละคุละถัง โอ้ดีคักดีคัก ไปไปได้แล้วได้แล้วโอ้ขุดเอาจั่งซี้เลย โอ้เอาบ่อนใดก็ได้บ่
เอาบันไดก็ได้ค่ะ ให้แต่ดินงามๆแหม
ให้แต่เอาอันงามๆเนาะ
จ้า
ก็สิเอางามสุดแล้วเนาะสิไปเจาะก่อเจดีย์
ก่อเจดีย์
นั่น เก่งเจ้าอะ
เอาไป
ไป
ไป โอ้โห หนูจะถือนั่นเหรอ
โอ้ โห โอ้โหผู้ละคันผู้ละคุละถัง เก่งเก่ง
ไปไป
พู้นน่ะคนนั้นก็ยังขวัดเอาอยู่
จ้า
โอ้ขวัดเอาหาหม้องสวยๆงามๆ โอ้โห นี่หน่อย
ค่ะ
เอ้ยระวังมือคนหน่อย
ค่ะ
ได้กระป๋องหน่อยกระแป้งหน่อย
ปองหน่อยปองใหญ่ไป อ้าวไปแล้ว
ไปวัดเฮาบัดนี้
ค่ะไป
อ้าวไป เออเก่งคัก
วันไหนไม่เรียบไหม
<laughs>
เจอมันทุกทีเรา เขาจะถ่ายช่วงบ่าย
ไป
ไปมาของเต๋อ
ไป ไป
ไม่ใช่ ก็เขาลงไลน์ เพราะว่าช่วงบ่ายไง ก็ให้เตรียมความพร้อม มี 6 โมงเย็น
ขอเลย ขอสอยดินหน่อย
เอาไปทางไหนเว้นมั่ว เอาไปทางนู้น
แล้ว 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 เอาของจริงมาเนาะ กระลุเนาะ เอาของจริงมา
อ้าว นายมาแต่ทางไหน ไทยแน่จัก
ครับผม
เอ้ย ยังร้อย
เดี๋ยวกลับมาไหม
เอาคืน
เอาคืน เอาคืนเนอะ ลูกคนร้อย ขี่รถกับตาโต๊ะโน่น ไป นู่น ตาตกเสร็จแล้ว ปลุกตกเสร็จแล้ว เร็ว ไป ไปลูกน้ำมนต์ ทางนี้อีก หนูทางนี้
วิ่งเลยทีนี้ ไป มองใส่นี่ หันใส่นี่ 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 แป้งใส่ เออ
ขยับมาดิค่ะ
ดีๆ เอานี่ด้วย
จับนะ จับนะ ดูเอาเดี๋ยวไปดู อ้าว ไม่เชื่อ